ครับ เริ่มแรกเลยนะครับ เราก็มาเปิดโปรแกรม Photoshop ครับ จากนั้นเราก็มาเลือกไฟล์ภาพที่เราต้องการครับ เมื่อเราได้ไฟล์ภาพที่เราต้องการแล้วนะครับ ต่อมาเราก็มาสร้าง selection นะครับ โดยใช้เครื่องมือ Lasso Tool ครับ นี่ครับ เมื่อเราคลิกเครื่องมือแล้วนะครับ แล้วเราก็ใช้เครื่องมือนะครับ ลากวงกลมล้อมรอบรูปภาพที่เราต้องการนะครับ ครับ เมื่อเราลากล้อมรอบแล้วนะครับ ต่อไปเราก็ไปเลือกคำสั่ง select ครับ ไปที่ modify ไปที่ feather นะครับ ครับ อันนี้จะเป็นการปรับความฟุ้งกระจายของพิกเซลนะครับ ผมจะเลือกที่ สอง ครับ จากนั้นเราก็ไปเปิดไฟล์ภาพพื้นหลังที่เราต้องการครับ ครับ เมื่อเราได้ไฟล์ภาพพื้นหลังที่เราต้องการแล้วนะครับ ต่อไปเราก็ใช้เครื่องมือ Move Tool ครับ นี่ครับ ดึงรูปภาพผู้หญิงที่เราต้องการออกมาเลยครับ ครับ เมื่อเราลากมาแล้วเห็นไหมครับ ยังมีสิ่งที่เราไม่ต้องการเนี่ยติดภาพเข้ามาด้วยครับ เราก็ไปที่เครื่องมือครับ Magic Wand Tool นะครับ นี่ครับ แล้วเราก็มาคลิกตรงสิ่งที่เราไม่ต้องการครับ แล้วกด Delete ครับ สิ่งที่ไม่ต้องการก็หายไปแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ใช้เครื่องมือ Move Tool นะครับ ปรับ ว่าจะให้รูปภาพเนี่ยอยู่ประมาณแค่ไหน แต่เห็นไหมครับ ยังมีรอยปะครับ เป็นเส้นปะเนี่ย ยังมีติดมา ถ้าเราต้องการให้หายครับ เราก็กด คอนโทรล H ครับ เท่านี้แหละครับ เท่านี้เราก็จะได้การเปลี่ยนฉากหลังนะครับ โดยการตัดต่อภาพ ครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ